สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับเฮียป้างนำโชคคือเก่าเด้อ อยู่กับฮานอย VIP ฮานอย VIP วันที่ห้าสิงหาคมพศสองห้าหกห้า เวลาออกหวยก็จะประมาณ สิบ สิบเก้านาฬิกา เด้อทุกคน ฮานอย VIP เราก็จะรูดหกคือเก่า รูดหก รูดหกเด้อ รองสอง เน้นหก เน้นหก เน้นฟันหก เน้นฟันหก เน้นฟันหกเด้อทุกคน หกสองเด้อ หกสอง เจาะ ตัวเจาะ ตัวเจาะเป็นหกสอง หกเก้า หกหนึ่ง ตัวกัน สองเก้า สองหนึ่ง แล้วก็เก้าหนึ่ง ตัวฟันเน้นๆเด้อหกสองอย่าลืมเด้อ เน้นๆฟันแข็งๆเด้อหกสองอ่ะ สามตัว สามตัว เก้าหกสอง สองหกหนึ่ง ถ้าทุกคนอยากสนับสนุนค่ากาแฟ สนับสนุนค่า กาแฟ ได้ที่ธนาคาร กรุงเทพเด้อ ได้ที่ธนาคารกรุงเทพ ห้าสองหนึ่งสี่หนึ่งหกเก้าแปดสองสอง ธนาคารกรุงเทพ ห้าสองหนึ่งสี่หนึ่งหกเก้าแปดสองสอง ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นแนวทาง แนวทางใน ใน ในการตัดสินใจ ตัดสินใจ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามรับชมรับฟังเฮียป้างนำโชค อย่าลืม อย่าลืมกดรับ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดการติดตามรับชมรับฟังของฮานอย เฮียป้างเน้นฮานอยเด้อ ฮานอยหมานหมานเฮงเฮง วันนี้ก็จะมีลาวด้วย อย่าลืมติดตามลาวนำเด้อ ลาวก็เด่นดังเด้อ ขอบอก ขอบคุณเด้อ